ตอนนี้เรากำลังวิ่งไปกินกันนะคะ หิวร้านแรกของเราคืออะไร ไม่รู้ ตามคนข้างหน้าไป
Run.
หิวหิว หิวหิวของเราคืออันนี้นะคะอุ้ยน่ากินจังเลยอ่านว่าอะไรสอยเย็นสอยเย็นอะไรสักอย่าง
ชอยชอย ชอยเย็น
คือยังไง
กูทำการบ้านมา
ร้านแรกของเรานะคะ
คือเป็นร้านที่เราแดกกันเมื่อวาน
ว้าวน่ากินกว่าเมื่อวานอีกนี่คือหมูแล้วก็อันนี้คือ potato แล้วก็มีโรยด้วย
ก้อย
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรกระเทียมทอด
หอมเจียวหอมเจียว
ไอ้หอมเจียวหอมเจียว เรามาชิมกันดีกว่า อืมอร่อย มีข้าวไหมนะหนูข้าวมันอ่ะ เห็นไหม
มึงกินเลย กูกินแล้ว
อืม อร่อย <laughs> ห่วงอ่ะ
น่าก็จริงใจเลย
อร่อยเลยจะชิม ไปต่อร้านที่สองไปอันนี้คือร้านสองของเรานะคะใกล้ๆเลยอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือ
เคยกาแฟไข่
ปังคาอะไรสักอย่างกาแฟไข่นั่นเอง น่ากินจังเลย มาแล้วนะคะกาแฟไข่เอ้ยกาแฟไข่ไม่ใช่กาแฟไก่ เข้มข้นมากเข้มข้นมากอร่อยอร่อยอร่อยต้องไปที่ร้านต่อไปนะคะต้องรีบไปได้แล้วเราก็มาถึงร้านที่สามนะคะร้านที่สามคือร้านน้ำแข็งใส อากาศร้อนแบบนี้ต้องเหมาะกับน้ำแข็งใสเราต้องรอรอคิวนิดนึงเพราะว่าคนเยอะ นี่น่ากินนะ น่ากินมากเลยตอนนี้ มันคือ
มีแบบอันนึงเลยครับเป็นกล่องเลย
ชา ชาหุยชาหุยอะไรอย่าง อร่อยอ่ะ
กิน
ไม่หวานว่ะอันนี้มันคือเต้าหู้ใช่ไหมคะ
เอ่อ มันเป็นพุดดิ้งอะครับพุดดิ้งคาราเมล
อ๋อ ขอเป็นพุดดิ้งคาราเมล
ใช้คำเอาอะไรคิดว่าเป็นเต้าหู้
อร่อย อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้โห เส้นไปไหนหมดเนี่ยเราอะ
อร่อย
ช่วงนี้วิ่งหนักไปหน่อย
อืม
ภาษาเวียดนามจะเรียกว่าคาราเมลคาราเมลฟลัน
กะละเมงฟันนะคะ สำเนียงได้ปะกะละเมงฟัน ฟันฟันไปต่อที่ร้านต่อไปค่ะร้านต่อไปที่เราจะไปก็คือขนมเบื้องเวียดนามนะคะไป ว่าน้ำหนักเราจะขึ้นไหม เขาให้ขึ้นจุดห้าไอ้นี่ขึ้นไปสองโล แต่ว่าแต่ละที่มันก็จะห่างกันแบบไม่ไกลมากไม่เกินโลนึงอะไรเงี้ยร้านที่เราจะไปต่อไปก็คือขนม เบื้องหยวน ขนมเบื้องหยวน
Run.
มาถึงร้านที่สี่แล้วนะร้านอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก ไปเอามาก่อน น่ากินปะเขาบอกว่ามาที่เวียดนามไม่กินขนมเบื้องหยวนเหมือนมาไม่ถึงนะคะ เหมือนผัดไทยหอยทอดบ้านเราแต่ว่ามันแบบ
บันเสี่ยวบันเสี่ยว
ค่อนข้างมันๆนิดนึงนะคะ
พูดดิบันเสี่ยว
ปั่นเจียว แล้วก็จะมีแบบน้ำมันอะไรนิดหน่อยไม่เยอะ อร่อยดีค่ะ อร่อยดีค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ชอบเพราะว่ามันมันมัน
แล้วก็มันเกรียมเลย
ฮะ มันมัน
ทำหน้ามันๆหน่อยดิ
ไปกันที่ร้านต่อไปดีกว่า รู้ว่าร้านต่อไปที่เราจะไปคือร้านอะไร
เซเว่นอีเลเว่นขอให้แวะไปซื้อน้ำดื่ม
ใครบอก คือร้านบุญจ๋า
บุญจ๋าคืออะไรวะบุญจ๋าคุณ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้
แล้วมึงไม่ลอง
เดี๋ยวเราไปดูว่าบุญจ๋ามันคืออะไร เมื่อกี้พี่ข้างหน้าเขาบอกว่าบุญจ๋าคือ หมูทอดเกรียมๆกับข้าวเหนียว น่ากินมาก ชื่อเขาที่เขาบอกว่าน่ากินมากแต่เราไม่รู้ว่าของจริงจะน่ากินเปล่าต้องไปดู อร่อยแน่ๆเลยบุญบุญจ๋า แต่บุญจ๋าสิบุญจ๋า อยากลองชิมหมูอ่ะ หมูหมูย่างเลยอ่ะ หมูย่าง น้ำมันหวานหวานด้วยอ่ะ อร่อยเอาเส้นใส่ให้หน่อยได้ปะ ชอบอ่ะ อร่อยมากชอบเมนู เมนูนี้ที่สุด ไปต่อที่ร้านหกแล้วร้านต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือเฟอไก่ใหญ่ เอาเฝอแห้งดีกว่า
Supanaree
เฝอแห้งอยู่ไหนจ๊ะ
เฝอแห้งอันขวา
ใส่พริกลงไป อืมอร่อยเหมือนต้มยำบ้านเราเลยเหมือนป้าจำป้าจุปากซอยเลยอืมเนี่ยเห็นไหมเส้น ก็เหมือนเปิดน้ำแต่เป็นเฝอแห้งเว้ยอร่อยอ่ะอร่อยมาก อืมแต่ก็สู้บุญจ๋าไม่ได้ เพราะใจฉันมีแต่บุญจ๋าตอนนี้ อืม อร่อยอิ่มหรือยังแล้วเหลืออีกสองร้านที่ต้องกินเก็บท้องมาก่อนเลยแล้วร้านสุดท้ายอิ่ม
ใช่ใช่สองร้าน
อืม อีกแค่สองร้านสุดท้ายนะคะ สองร้านสุดท้ายแล้วเราก็จะ หมดแล้วอุ้ย ดูดีนะ มันคือแป้ง มีแล้วก็มีหมูอยู่ข้างในมันมันจืดๆน้ำมันเยอะ เห็นไหม ก็ เฉยๆอะ อยากถึงร้านต่อไปแล้วยังไม่ค่อยอิ่มเลยพูดถึงอะเพราะกินไปนิดเดียวกินไปอย่างละแบบนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆชิมๆเพราะเพราะว่ากลัวว่าน้ำหนักจะขึ้นขึ้นเกินไป ลดไม่ไหวแล้วลดไม่ไหวไม่ไหวแล้วช่วงนี้
แล้วพี่ก็ตรงมาเรื่อยๆพอสุดทางเสร็จพี่เลี้ยวซ้าย
ที่เราจะไปนะคะ นั่นคืออาหารที่พิเศษที่สุดนั่นคือ
ตรงมานิดนึงเลี้ยวขวา
ขนมจีนกะปิ
ใช่
นั่นเองสำหรับ ที่นี่ที่เดียวเขาบอกว่ามีขายเฉพาะที่ฮานอยที่เดียวนะคะถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ นี่คือเมนูสุดท้ายแล้วนะคะของกิโลรันวันนี้ เขาทำแปดเมนูแล้ว นี่คือกะปิ นี่คือกะปิฟรึบโอ้โห เขาบอกว่าให้เราใส่อันนี้ มะนาว
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่เหรอ
อืม
มะนาวหอมชื่นใจ ลองชิมมาเลยอันแรก กินเยอะกะปิเต้าหู้ทอดกับขนมจีน อืม อืมอร่อย อร่อยอร่อย
อะไรนะ
เข้ากันไหม
เข้ากันเหมือนน้ำพริกกะปิอ่ะ
หรอ
อืม แต่ว่าอันนี้คือเต้าหู้ทอด อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้สีเขียวๆนะคะ ลองกินดู
กินเลย
อืม
อืม อร่อย
โอ้โห แล้วเป็นคนไม่กินกะปิด้วย
โอ้โห
อืม
เฮ้ยดีดีดี
เข้าสัตว์
มันก็
ปลาหวานเหรอ
น้ำปลาหวาน เออ เห็นเขาพูดอยู่กัน
สรุปเลยก็คือ อาหารทั้งหมดที่ชอบมาคืออะไรรู้ป่ะ บุ๋น
อ่าอ่าอ่า
บุยบุย
คือไหนวะ หมูเหรอ
หมูอ่ะ
บะหมี่
ที่มัน
บะหมี่หมู
ในหมูรองลงมาก็คือ อันนี้
หรอ
เอออันนี้อร่อยตอนแรกจะคิดว่าแบบเฮ้ยกะปิมันเหม็นอะไรเงี้ยแต่มัน
อืม อืม อืม
ก็เหม็นอะ มันมันก็มันก็ไม่ขนาดนั้นนะอืมแต่ที่สามก็คือ ขนมหวาน ขนมหวานร้านป้าที่มันเหมือนเต้าหวยอ่ะ
อื
นั่นแหละอืมแต่ให้สามระดับในแปดก็คือชอบอันนั้น
ม
ได้มาแล้วนะคะ ถ้วยไม่ใช่ถ้วย
เหรียญ
เหรียญสำหรับคนกินเก่ง ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โรลันแล้วก็แอร์เอเชียด้วยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้อิ่มท้องแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยขอบคุณนะคะไปแล้ว เวียดนาม